เอฟเฟกต์บอร์ดพี่
อ่า
บอร์ดเอฟเฟกต์แบบไฮบริดด้วยนะใช้ power bank จ่ายไฟเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใช้ power bank อ่ะเนี่ยไหนดูดิไหนดูดิ
ใช่นี่ไม่ได้เสียบปลั๊กเลยนี่ power bank
อ๋อเนี่ยนะเนี่ยนะเนี่ยนะ
ใช่ใช่ไว้จ่ายไฟเลยพี่
อ๋อ power bank อ๋ออ๋อนี่เอาเลยก็เป็นตัวนี้นะ
ใช่ power supply
เบสนี่ผมเพิ่งรู้นะว่าเขาใช้เยอะขนาดนี้นะเบสอ่ะ
โอ้มันจำเป็นนะพี่
เฮ้ยแต่ก่อนแต่ก่อนครับเบสสีสวยที่เบสอะไรวะเนี่ย
ไซเออร์ วี สาม ครับพี่
อ๋อ วี สาม นะโอ้ยสีสวยมากแต่ทีเนี้ยพี่อยากจะรู้เรื่องของนี่เอฟเฟกต์ไอ้ก้อนเนี่ยแผงเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันเจ๋งยังไงวะฟอง
ใช่ อ่ะเริ่มตัวแรกเลยนะพี่ tuner ที่ตรงที่สุดในโลก
อือปีเตอร์สันอันนี้อะไร overdrive
อันนี้ overdrive แล้วก็อันนี้เป็น อี บี สิบ ครับผมของค่ายวารัสจะเป็น
คืออะไร
อี คิว มี boost ด้วยที่สำคัญ
นี่คือบุคคลสัญญานะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วไงอีกแล้วไงอีก
แล้วก็มีคอรัส ซี อี ห้า
มันต้องใช้ด้วยเหรอวะคอรัส
ของบอส ใช้สิพี่โห
ไหนไหนเล่นดิอาเบสเขาเขารับเป็นไง เออว่ะได้กลิ่นได้ความ sound ที่ดีขึ้นนะไอ้ตัวสุดท้ายนี่มันคืออะไรอะ
อันนี้เป็น ดี ไอ บวก พี แอม ครับที่สำคัญมีเสียงแตกด้วยมีไดในตัวด้วยใช่ครับ
เหมือนแตกตู้เลยว่างั้นเถอะ
ใช่
อะไรลองลองอยากลองอยากลอง เฮ้ย เจ๋งมากเจ๋งมากแต่นี่แผงนี่เท่าไหร่ประมาณ
อ่ะถ้าลูกค้าอยากรู้ราคา
เอ้ยนั่นแน
มาที่
่
Music Arms อ่อนนุชเจ็ดสิบสี่ครับ
ไม่อย่างนั้นดิมันต้องอย่างนี้ดิวะมีหมดนะมีหมดนะให้ลองนะ
มีหมดเลยพี่มีให้ลองหมดเลยใช่ไซเออร์มีเดี๋ยวเตรียมไว้ให้เลย
เออใส่เออนี่ก็มี ไอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิวะฟองขอบใจมากขอบใจมากเออ
ครับสวัสดีครับ
Musicarms.